ได้เวลา EP 2แล้วครับพี่น้องเป็นการเดินทาง จากหนองเตาฮอด ปทุมราชครับพี่น้อง
ทุ่มลาดวงศา
ปทุมราชวงศา เดินทาง ใช้ระยะเวลาทางกับพุละ5-6 โมงพุละพี่น้องฮอดพุ่นครับ โดนเติบอยู่ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับเด้อ วันนี้เป็นหน้าที่ของ ผู้ตอบอธิบายให้ FC แฟนคลับทางบ้านเบิ่ง
ก็ ติดตามให้เพิ่นได้เด้อ เพิ่นสิให้เบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนาเขากำลังเหลือง
อ่า
ตอนนี้ FC เพิ่นกำลังหลาย
อ่า
ผู้ใดบ่เข้าเบิ่งนี่เสียใจแย่เลย
เสียใจแย่เลยครับ
FC กำลังเยอะ
ครับผมครับผม
เพราะว่าเพิ่นสิถ่ายธรรมชาติถ่ายเขาถ่ายน้ำให้เบิ่ง
อืม
แล้วก็มีงานบุญงานศิลป์จังซี่เพิ่นก็ รีวิวให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆให้ติดตาม
อ่า เดี๋ยวก็มีงานรีวิวต่ออีกอยู่
รีวิวต่อ
อีกหลายงานครับ
อีกหลายงาน
อีกหลายงานอยู่ครับ
ตอนนี้ไปลงของไปลงกำลังของไปลง
เอาของไปลง
ของไปลงก็ใช้เวลาในจักหน่อยเนาะ
ของ ของหยังล่ะของหยัง
เอาทรายบ่แม่นของแนวอื่นดอก
พี่
ทราย
<laughs> ไส้
<laughs> รถบรรทุกทราย
<laughs> เราตุกไส้ <laughs>
ฝนก็ตกดี
เออฝนก็
ตกข้ามเขาดอเนาะข้ามเขาใหญ่นั่นล่ะบ่มันดอดอก
แม่นครับแม่นครับห้ามเขาใหญ่แล้ว
ข้ามเขาใหญ่แล้ว
อ่า ชมวิวธรรมชาติ ข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ FC แฟนคลับทุกท่าน นี่เป็น EP 5 EP 6แล้วครับ ชมวิวธรรมชาติ โดยครูต้อมณปทุมราช <laughs> อ่ะ สัมผัสไปต่อเฮา
ส่งของยามมื้อแลงก็บ่มีโอนหรอก ไปส่งซื่อๆไปส่งซื่อ
อ่า ส่งซื่อๆเออ ถ้ามีโอก็ดีแล้วโอ
บ่มีโอบ่มีขัน
เออบ่มีโอบ่มีขัน
<laughs> ไปส่งซื่อๆ
เออไปส่งซื่อๆพี่น้อง
สั่งแลงส่งแลงนะ
แม่นสั่งแรงส่งแรง
สั่งเช้าส่งเช้าสั่งดึกส่งดึก
เออ
ถ้าสั่ง2 ทุ่มก็ไป2 ทุ่ม
แม่น
บางคนเห็นว่าหอยบ้าหรือเปล่าเขาว่า
เออ
บ่แม่นบ้าก็คือบริการทันใจ
แม่นครับผมแม่นแม่น
บริการทันใจ
บริการประทับใจพี่น้อง
ช่วงนี้ก็เกี่ยวเขา
อ่า
กำลังเสียวงัวเขาคอกเขา
เบิ่ง
แค่แล้ว
นี่ครับไปเบิ่งงัวเขาคอกเด้อพี่น้องเด้อ
มันแรง
ครับ ไปเรื่อยๆซะก่อนเฮา เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ไปข้างทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเบิดคำเว้าแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พาพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางพี่น้อง ชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องชมไปเรื่อยๆ ประมาณ10กว่านาทีเด้อพี่น้องเด้อ10กว่านาที ชมวิวข้างทางพี่น้อง นี่ครับ วิวข้างทาง เส้น บ้านเขืองใหญ่พี่น้องเส้นบ้านเขืองใหญ่ ไปพุ่นละไปไกลเติบอยู่ครับพี่น้องไปไกลเติบอยู่ครับ ประมาณหลายร้อยโลอยู่200กว่ากิโลนี่ล่ะพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลดอกครับ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นชีวิตการเดินทางของ ไอ้หนุ่มรถบรรทุกดำหรือรถดำครับพี่น้อง ชีวิตการเดินทางก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง คุกๆคักๆแหน่ ก็มีหลุมมีบ่อแหน่เป็นธรรมดา เนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดล่ะ หาพี่น้องอยากถามว่า คือไปไกลแท้ ถ้าลูกค้าเขาสั่งไกลเด้อพี่น้องเด้อลูกค้าเขาสั่งไกลก็ต้องได้ไปไกลเด้อพี่น้อง ชีวิต นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตยูทูบเบอร์
ชีวิตโชเฟอร์
ชีวิตโชเฟอร์
ผลดีตัวนี่
ได้ดีคนดี ดีครับ
ผลดีมาก
ผลดีมากๆเลย
เปียกจืนไปหมด
เปลี่ยนแชร์ไปเบิดเลย พี่น้อง
สิได้โทรบอกยายเท่เลย
โทรบอกยายเท่เลย โอ้วันนี้เพิ่นมีงานหยังเนาะ
เฮ็ดบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่บ่
เฮ็ดบ้านใหม่เฮ็ดบ้านใหม่
ครับขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ เอาเสาลงหลุมพี่น้อง <laughs>
นะฮะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นเด้อพี่น้องเอ้ยเปิดค่าการมองเห็น ตัวนี้คลิปตัวนี้เป็นคลิปเดินทางอย่างเดียวพี่น้อง นะครับเป็นคลิปเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางชมวิวไปข้างทางพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ข้างทาง ก็ไปเรื่อยๆเด้อครับไปเรื่อยๆครับผม มา10กว่านาทีแล้วพี่น้อง
เออ ฮัลโหล บ่ได้ยินเสียง โอ้ มานานเดาแต่เว้ยจนยัดเสียเบิด เออตอนนี้เพิ่นใส่ข่อยไปค่ำๆไปส่งไอ้ทรายบันวินัยดีพุ่น เพิ่นใส่ข่อยเพิ่นเอาหยังล่ะคิดข่อยก็บ่ฮู้คือกันข่อยก็บ่เลยมากับตาเทพมาเป็นหมู่กัน
เออ
เขาก็ฮอดบ้านน้องเต่า
คิดได้อย่างไร
บอกเพิ่นในเด้ออย่าคล้องทางเด้อมันมาไกล
เออ
เฮ็ดได้จังไดหยังวะ
คิดได้จังได
เออ เอาหยังคิด
<laughs> คิดได้จังได
มาส่งทรายส่งทราย
สงไส้สงไส้เด้อครับเด้อสงไส้
รถดำรถขาว เออบ่ต้องรอทาง
เออ ต้องรอทางเด้อ
เออคิดได้จังไดผู้สั่ง
<laughs>
มัน5 โมงแล้วนี่นะ
เออ
เออบ่ได้หยังโอที่โออยากบ่หยังบ่ได้บอกแล้วในอย่าคล้องทาง เออ
เออ
มันไกล
คิดได้อย่างไร
โอ้ก็สิไปเบิดทุกหม่องแหละคันตาเทียบมาเนาะมาไทยเขาเหลืองนี่แหละ
อืม
เออ เออเออเอาให้ละบอกไว้
อ่า คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม